นิดนึง สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะลองกลับมาทำสไลม์กินได้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลย Papapha เคยกินแล้วรู้สึกว่ารสชาติเขาอร่อยดีนะคะคาสปิเล็กโตโซดานะคะสูตร original สูตรน้ำตาลน้อยกว่าเนาะมาถ้ายังไงเราจะไปเริ่มทำกันเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างขอคนหนึ่งไหนตามไปดูกันเลยจ้าแกะกันเลย ระวังเล็บหลุด Papapha แกะเลย
Okay.
ว้าว คือน้ำใสปะ โอ้ยน้ำมันไม่ใสเท่าไหร่ทุกคน ใช้แค่2อย่างนะทุกคนนี่ แป้งมันสำปะหลังแบบนี้เลยใส่ไปประมาณสัก5ช้อน
1 2 3 4 5
คนเขาให้เข้ากันนะแป้งกับน้ำนะคะหูฟู ฟูสวยมากโอ้ฟูฟอดเลยทุกคนดู มีความแบบฟูเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนตัววิปครีมที่ตีอ่ะเหมือนเอาไข่ขาวไปตีทำวิปอ่ะเมอแรง
Okay.
เอาไข่ขาวไปทำตีทำเป็นเมอแรงทุกคนนะเหมือนเหรอ คนให้ละลายให้หมดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะจับเป็นตัวเป็นก้อนที่หลัง เราจะเอาไปเวฟนะประมาณ1นาทีแล้วออกมาคนเนาะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ทุกคนหลังจากเวฟไป3รอบก็ได้แบบนี้เลยสีเหมือนยาคูเลยทุกคน <laughs> เหมือนโมจิ นี่สไลม์โมจิกินได้ทุกคนก็มานะจ๊ะ สีเหมือนโมจิมากจ้า อยากรู้แล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไงตอนนี้ยังร้อนอยู่นะก็คือพยายามคนให้เขาหายร้อนหายร้อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันมาค่ะเพราะว่าการใส่เข้าไปในไมโครเวฟเนาะไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าความร้อนของเราไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอยากให้เอาออกมาดูทุก15วิค่ะ15วิทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังนิ่งอยู่ก็เพิ่มไปได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ไหนมาแล้วโห ยืดมากทุกคน อันนี้คือเริ่มหายร้อนแล้วนะคะมาเดี๋ยวเรามาชิมกัน โหยืดมากจะกินยังไงเนี่ยพี่ผา อึฟอึฟอึฟ เปล่านิดนึง รสชาติงงๆ เหมือนโมจิจริงอ่ะ เหมือนโมจิเลย
Okay.
<laughs> ใจเย็น ถ้าเราไอติมมาใส่นะเหมือนโมจิเลยทุกคน มันจะมีความหวานปลายๆหน่อยเนาะแล้วมันก็มีความแบบ จืดๆเหมือนแป้งธรรมดาเลยค่ะ กินอีก แต่ว่ามันเพลินดีอ่ะ <laughs> เหมือนโมจิเลยอ่ะอุ้ยยืด ยืดมาก มันใช้ยืดด้วย แปลกดีทุกคน <laughs> แปลก ไม่สวยแต่ว่าแปลก ผู้หญิงคนนี้เขาไม่สวยแต่ว่าเขาแปลกนะคะ ต้องให้เขาละ เรียบร้อยแล้วทุกคนลองเอาไปทำกินดูเนาะ ถ้าใครชอบรสชาติไหนก็มาบอกกันบ้างนะคะ ต้องใช้แป้งมันอย่างเดียวนะ แป้งอื่นไม่เป็นไม่ยืดอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ ขอไปชิมสไลม์โมจิยืดต่อเนาะ มันค่อนข้างที่จะหนึบแล้วก็ติดคอหน่อยๆนะทุกคน ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ มั่ว อืม ยืดมากสไลม์โมจิยืด